สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชาโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องของการแทรกวัตถุนะครับ การออกแบบการเคลื่อนไหวให้กับวัตถุนะครับ งานนะครับแทรกวัตถุ 10 ชิ้นนะครับ ลงใน 1 สไลด์ และวัตถุอะไรก็ได้นะครับ ทุกชิ้นใส่การเคลื่อนไหว 3 แบบนะครับ มีแบบเข้านะครับ แบบเน้น แล้วก็แบบออกนะครับ และเมื่อกดนำเสนอนะครับ จะแสดงผลต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ไปดูกันวิธีการทำนะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint นะครับ ของเราก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา Microsoft Office นะครับ กูอยู่ไหนเนี่ย กด Start PPT PowerPoint นะครับปั๊บกดเปิดมานี่ก็เป็นการนำเสนองานเปล่านะครับเราไปทวนอีกครั้งหนึ่งข้อนะครับ แทรกวัตถุ 10 ชิ้นลงใน 1 หน้าสไลด์เราก็ไปทำการแทรกวัตถุก่อน 10 ชิ้น อันนี้ไม่ได้ใช้ก็คลิกขวาแล้วก็ตัดออกนะครับ อันนี้คลิกขวาแล้วก็ตัดออก จากนั้นก็มาที่แท็บแทรกนะครับ ด้านบนแล้วก็เลือกรูปร่างนะครับ 10 ชิ้น 1 แทรกต่อนะครับ 2 แทรกต่อนะครับ ใส่ให้ครบ 10 ชิ้นก่อน 4 5 6 7 8 9 10โอเค ตอนนี้เราก็แทรกรูปร่างมา10ชิ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับต่อไป ตามโจทย์นะครับ กลับไปดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่วัตถุ10ชิ้นลงใน1หน้าสไลด์ อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ใส่การเคลื่อนไหว3แบบแบบเข้าแบบเน้นและแบบออกนะครับทีนี้ไปดูว่าวิธีการใส่ไง เราคลิกที่ตัวรูปร่างก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ ให้เรากดบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการแทรกนะครับ มันก็จะมี3อย่างครับ เข้าก็คือเป็นดาวเป็นตัวเขียวๆ เน้นเป็นสีเหลือง แล้วก็ออกก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่1ชิ้นของเรา จะให้ แสดงทั้ง3อย่างนะครับ เพราะงั้นเราก็ คลิกแล้วก็เลือกนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหว ปรากฏ นะครับ แบบนี้ ลองกดนำเสนอดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอเวลาเรากดนำเสนอปั๊บนะครับ ตัวนี้จะไม่ขึ้นมาจนฝ่าเราจะคลิก1ทีมันถึงจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดคลิกอีกครั้งก็จะเป็นการออกจากการนำเสนอ ต่อไปเราก็ไปเพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีกนะครับ ก็เป็น ชีพจรนะครับ เราก็ลองไปกดนำเสนอดู นะครับ อันนี้พอเวลานำเสนออันแรกก็ยังไม่มีอะไรนะครับ คลิกปั๊บก็จะแสดงขึ้นมา คลิกอีกครั้งก็จะเป็นการเน้นนะครับ ตามที่เราเลือกมา ส่วนอีกอันนึงนะครับ เรายังคลิกอยู่ที่วัตถุที่1ชิ้นที่1ของเรา คลิกเพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีก เอาเป็นออก เป็นเลื่อนนะครับ สมมติเอาเป็นเลื่อน ลองกดนำเสนอดูครับ คลิกนำเสนอ คลิกอีก1ครั้ง แล้วก็คลิกอีก1ครั้ง ก็จะหายไป วัตถุก็จะหายไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ใส่เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ในวัตถุทุกชิ้นนะครับ ให้เรียงมาเลยนะครับ ชิ้นต่อไปก็เลือก ปรากฏนะครับ เป็นลำดับที่4ใช่ไหมลำดับขั้นตอนการทำที่4 คลิกวัตถุแล้วคลิกเพื่อภาพเคลื่อนไหว แกว่งไปมานะครับ ต่อไปก็เพื่อภาพเคลื่อนไหวแบบออกเลื่อนฝึกนะครับชิ้นต่อไปใส่เด้ง นะครับ ชิ้นต่อไป ทำให้สว่างวึบนะครับ ชิ้นต่อไปก็ เลื่อนออกฟ้าบแบบนี้นะครับ มันก็จะเรียงมาเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วชิ้นต่อไป ก็มาฟ้าบ ชิ้นต่อไป พอเวลากดเพิ่มชิ้นต่อไปถ้าชิ้นแรกเราเพิ่มเป็นแบบเข้าแล้ว นะครับเราจะเพิ่มต่อต้องมากดตรงเพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับต้องสลับกันนะ เพราะว่า มิฉะนั้นเราจะไม่สามารถเพิ่มการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับ1ชิ้นมันจะไม่สามารถ ทำ3อันได้นะครับ เพิ่มไป เพิ่ม แบบนี้ แล้วก็หมุนตามแกนอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็ ชิ้นต่อไป จบ เพิ่มอันต่อไปก็จบ เพิ่มอันต่อไปก็ฟึบโอเคอันต่อไป แยกฟึบ อันต่อไป จบ อันต่อไปก็ เด้งฟับให้เด้งออกฟับ ชิ้นถัดไป ใส่วงล้อเฟิบ อันนี้ก็ ใส่เป็นอะไรก็ว่ากันไปโปร่งใส ต่อไปก็ ออกแบบออกก็เป็น วงล้อ ต่อไปชิ้นต่อไปเข้าเป็นแบบหมุนมา ชิ้นต่อไปเป็น เติมสี ต่อไปแบบออกก็เอาเป็นแบบ รอยออกฝาแบบนี้ชิ้นต่อไป แยก ฟึบขึ้นมา อันต่อไปเอาเป็น เปิดแห้งฝานี่โอเค สุดท้ายก็มาเป็นแบบหมุนออกแบบนี้โอเค ทีนี้สังเกตดูครับที่หน้า ตัวชิ้นงานทั้งหมดนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ มันทำงานต่อเนื่องนะครับสมมติว่าครูเอา1นะครับตรงนี้จะเริ่มเมื่อคลิกนะครับระยะเวลาก็อัตโนมัติของเขา อันที่2ครับ ไปเลือก อันที่2ตรงนี้ ไม่ต้องเริ่มเมื่อคลิกครับตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหลังกับก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็ เริ่มหลังกับก่อนหน้า อันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับทุกอันให้เป็นหลังกับก่อนหน้า โอ้ใส่ถูกวะเนี่ยกับก่อนหน้านี้ เมื่อคลิก หลังก่อนหน้านี้หลังก่อนหน้านี้ทุกอันต้องเป็นหลังก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ หลังก่อนหน้านี้ตรงนี้นะครับเป็น หลังก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ หลังก่อนหน้านี้นะครับแล้วตรงนี้มันจะเรียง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 กันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำถูกเนาะ หลังก่อนหน้านี้นะครับ เราจะไม่มีการทำเป็นคลิกแล้วนะครับ ต้องเลือกให้เป็นหลังก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ เรียงให้ถูกด้วยนะครับเรียงให้ถูกด้วยนะ ถ้าเรียงไม่ถูกนะครับ มันจะไม่แสดงต่อเนื่องนะครับมันจะไม่เป็นไปตามโจทย์ของเรา นะครับ ก่อนหน้านี้ต้องทำทุกชิ้นนะครับ เน้นย้ำว่าต้องทำทุกชิ้นนะครับ ถ้าไม่ทุกชิ้นมันจะไม่แสดงตั้งแต่เริ่มยันจบนะครับ โอเคทีนี้นะครับ ตัวนี้มัน เริ่มหลังจากก่อนหน้าโอเคนะครับทีนี้เราก็ลองมากดนำเสนอดูตรงนี้นะครับการนำเสนอสไลด์กดฟับ เปิดขึ้นมาหน้าแรกยังไม่ได้คลิกอะไรนะครับก็จะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยพอเวลาคลิกหนึ่งครั้งครับ วัตถุก็จะเริ่ม ขยับเคลื่อนไหวไปตามที่เราตั้งนะครับจนครบ10ชิ้นนะครับแสดงผลเสร็จสิ้นก็จะกลับไปเป็น หน้า เปล่าๆสีขาวนะครับ อันนี้ถึงจะพร้อมส่งนะครับงานถึงจะพร้อมส่ง ถ้าไม่ฉะนั้นก็จะผิดนะครับส่งมาครูก็ตรวจให้ผิดต้องทำใหม่นะครับ เช็คก่อนส่งนะครับ โอเคพอนำเสนอครบทั้ง10ชิ้นนะครับคลิกอีกครั้งก็จะเป็นการจบการนำเสนอ จากนั้นก็ทำการเซฟบันทึกเป็นนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เรียกดู ก็พยายามตั้งไปที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเรางานที่นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นก็กดบันทึก นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับ การทำชิ้นงานชิ้นที่5นะครับหลังจากนั้นก็ไปส่งที่ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ